พี่หมีสวัสดีครับก่อนรับชมวิดีโอรบกวนเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้พี่หมีหน่อยนะครับ พอหลีลั่วปิงมาแล้วน่าจะสนุกคุณไม่กลัวว่าเธอจะรู้เหรอความจริงฉันกับหลีลั่วปิงไม่ใช่แฟนกันมันเป็นความลับระหว่างเราสองคน ฉันรู้แล้วคุณก็เป็นแฟนปลอมๆเหมือนสามคนก่อนหน้านี้ แต่น้องชายเขาไม่รู้เธอต้องเก็บไว้เป็นความลับเข้าใจไหม ฉันไม่หาเรื่องให้ตัวเองหรอก เอ๊ะถ้าอย่างนั้นคุณก็หลอกฉันน่ะสิคุณยื่นหางปลอมให้ฉันจับคุณไม่ได้กลัวหลีลั่วปิงรู้ด้วยซ้ำ นึกเสียใจขึ้นมาแล้วสิ เปล่าสักหน่อย ขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่ง จะคิดยังไงก็ไม่เข้าใจเขาสองคนน่ะไปอยู่ด้วยกันได้ยังไงชูชิงหญิงไม่ใช่ผู้หญิงประเภทนั้นสักหน่อย ครั้งที่แล้วก็ดึงเทามายิงมาเซ็นสัญญาได้สำเร็จตัวการคืออู่เฉินเลย ผู้ชายคนนี้น่ากลัวยิ่งกว่าผีจับทางอะไรไม่ได้เลยสักนิด40 นาทีต่อมา มาแล้วเหรอเข้ามาสิ เธออยู่ไหนล่ะ ตรงนู้น ที่รักคุณหนูหลีมาแล้วเหรอ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะคุณหนูหลี ค่ะคุณหนูชูไม่เจอกันนานเลยนะคะ ตัวจริงเหรอเธอกำลังทำอาหารให้อูเฉิน ที่รักไปล้างมือก่อนสิแกงก็จะสุกแล้วตุนอีกแป๊บหนึ่งก็ได้กิน นี่มันเรื่องอะไรกัน ก็ไม่เรื่องอะไรผู้หญิงของฉันไง ผู้หญิงของนายเหรอ เขามาเป็นผู้หญิงของนายได้ยังไงเรื่องมันเกิดตั้งแต่เมื่อไรวันนี้ สนิทกันขนาดนี้แล้วเหรอไม่เลย ฮะถ้างั้น เที่ยวรักอาหารจะเสร็จแล้ว ฝากดูหม้อให้หน่อยนะคะฉันจะไปเข้าห้องน้ำก่อน คุณหนูหลีก็อย่ามัวยืนอยู่เลยค่ะเชิญนั่งก่อนเดี๋ยวก็ได้กินข้าวแล้วแป๊บเดียว อูเฉินมานี่สิ เที่ยวรักผ้าซักเสร็จแล้วตากที่ระเบียงเหรอ ผ้าปูที่นอนน่ะมันตากไม่ได้อ่ะ เที่ยวรักตากผ้าเสร็จแล้วค่ะ อาหารเสร็จแล้วนะคะ เที่ยวรักที่หนีบผ้าอยู่ไหน เสร็จแล้วที่รักคุณหนูหลีกินได้เลย ลองชิมวันนี้ดูสิคะฉันไม่ได้ทำอาหารนานแล้วไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไง นี่จะป้อนใส่ปากกันเลยเหรอ สนิทกันถึงขั้นไหนแล้วเนี่ย อร่อยมากคุณหนูหลีก็กินด้วยสิคะ จะทำคะแนนอะไรขนาดนั้นไม่ได้เราต้องโจมตีบ้างคุณหนูชูรู้จักอูเฉินมานานแค่ไหนแล้วคะ ไม่นานค่ะเรียกว่าเป็นรักแรกพบแล้วกันเห็นเขาแวบแรกฉันก็รู้เลยว่าเขาคือคนที่ชะตาลิขิตมาให้เธอจะหลงรักผู้ชายสักคนก็ไม่แปลกหรอกแต่รักแรกพบเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ต้องมีเบื้องลึกเบื้องหลังแน่ จริงสิคุณหนูหลี เรื่องระหว่างคุณกับที่รักของฉันเขาบอกฉันมาหมดแล้วนะ พวกคุณน่ะไม่ใช่คู่รักกันจริงๆใช่ไหมคะ วางใจเถอะค่ะฉันจะไม่บอกใครแล้วก็ฝากคุณเก็บเป็นความลับให้ด้วยเรื่องที่ฉันมีความรักยังให้ใครรู้ไม่ได้ดังนั้นพวกคุณน่ะก็แสดงต่อไปในที่สาธารณะของพวกคุณจะหวานแหววกันแค่ไหนฉันก็ไม่ถือ มองผมทำไมกินข้าวสิเชิญค่ะที่รักกุ้งเนี่ยอร่อยมากเลยนะ เห็นหรือยังเธอน่ะของปลอมแต่พวกเราเป็นคู่จริงผู้ชายคนนี้เป็นของฉัน นี่ท้าทายกันเหรอ อ่ะกินสิ เออ อร่อยมากเลย ฉันกินไวไปหน่อย อิ่มแล้วล่ะ ดีใจจัง ที่รักพักผ่อนนะ เดี๋ยวฉันเก็บให้เอง คุณจะได้ดูแลแขกด้วย นี่สรุปว่าทำบ้าอะไรของนาย มานี่เลย พูดมา อ๋อ เบาหน่อยสิ แพ้คุณน่ะก็แพ้แล้ว ยังจะถามอะไรอีกมากมาย ตอนนี้คุณน่ะควรจะรับความพ่ายแพ้แต่โดยดี เหมือนที่เคยพูดไว้มากกว่านี้นะ นาย